สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งกาญจน์ รณหงษา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษจากกองสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมาตรฐานระบบบริการสุขภาพด้านที่ 8 ด้านสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพค่ะ มาตรฐานด้านสุขศึกษานี้นะคะ เป็นหนึ่งใน 9 ด้านของมาตรฐานระบบบริการสุขภาพ ที่ระบุอยู่ในประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการกำหนดลักษณะของสถานพยาบาลและมาตรฐานที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องอยู่ในบังคับของกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลในฉบับที่ 2 นะคะ และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2562 ค่ะ โดยมาตรฐานฉบับนี้นะคะ มีเจตนารมณ์เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูล ความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง และได้รับการฝึกทักษะที่จำเป็น และก็เพียงพอต่อการพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ จนสามารถที่จะจัดการสุขภาพของตนเอง ครอบครัว และก็ชุมชนได้นะคะ ดังนั้นมาตรฐานระบบบริการสุขภาพด้านสุขศึกษาและพฤติกรรมสุขภาพ จึงถือเป็นข้อกำหนดระบบคุณภาพที่จำเป็นสำหรับการทำงานสุขศึกษา ที่มุ่งเน้นการสร้างเสริมสุขภาพทั้งในโรงพยาบาล แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงชุมชน เพื่อให้มีการบริหารจัดการที่ดี มีการจัดกระบวนการสุขศึกษา และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพอย่างเป็นระบบ ถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ จึงใช้มาตรฐานนี้เป็นกรอบ หรือแนวทางในการดำเนินงานและก็การวัดผลนะคะ โครงสร้างของมาตรฐานระบบบริการสุขภาพด้านสุขศึกษานะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 หมวด คือหมวดที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ หมวดที่ 2 ด้านกระบวนงานสุขศึกษา และหมวดที่ 3 คือหมวดของผลลัพธ์การดำเนินงานสุขศึกษานะคะ โดยในหมวดที่ 1 การบริหารจัดการนั้นในตัวมาตรฐานก็จะให้ความสนใจในเรื่องของนโยบายด้านสุขศึกษา หรือนโยบายการส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ยังให้ความสนใจในเรื่องของบุคลากร ผู้ที่ต้องดำเนินงานสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ ส่วนหมวดที่ 2 กระบวนงานสุขศึกษาก็จะแบ่งเป็นอยู่ 2 กระบวนงานนะคะ คือกระบวนงานสุขศึกษาในกลุ่มไม่ป่วยเพื่อสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน และกระบวนงานที่ 2 คือกระบวนงานสุขศึกษาในกลุ่มป่วย เพื่อส่งเสริมการจัดการตนเองของผู้ป่วยและญาตินะคะ หมวดที่ 3 นะคะ ผลลัพธ์ของการดำเนินงาน ก็จะให้ความสนใจในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพ หรือความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือพฤติกรรมการจัดการตนสุขภาพของตนเองนะคะ แล้วก็ ให้ความสนใจในเรื่องของภาวะสุขภาพของประชาชน มีการเฝ้าระวัง มีการ พัฒนาเป็นเรื่องของนวัตกรรม หรือต้นแบบ หรือผลงานเด่นที่ประสบความสำเร็จ หรืองานวิจัยนะคะ สองอันนี้จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพงาน และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความพึงพอใจต่อบริการสุขศึกษาที่ได้รับค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าลงในรายละเอียดของ มาตรฐานในแต่ละหมวดนะคะ ก็ขออนุญาตทบทวนในเรื่องของสุขศึกษานิดนึงนะคะ สุขศึกษาเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านสุขภาพ ให้บุคคลสามารถเข้าถึงข้อมูล คิดวิเคราะห์ ประมวลความรู้นั้นๆ เอาไปใช้ในการดูแลสุขภาพของตนเอง ซึ่งตรงนี้ก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะ เมื่อคนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง เขาก็จะสามารถ กระทำพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญและจำเป็นกับภาวะสุขภาพของตัวเองได้นะคะ ดังนั้นกระบวนการสุขศึกษาจึงมีความสำคัญ เพราะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีการวิเคราะห์แล้วก็วางแผนอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ต้องวัดผลได้ การวัดผลจะต้องทราบให้ทราบว่าการเรียนรู้นั้น เกิดหรือไม่เกิด เกิดมากหรือเกิดน้อยอย่างไร เพื่อที่จะนำมา ปรับวิธีการต่อไปนะคะ เป็นกระบวนการ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทางในมาตรฐานนะคะ ก็เลยให้ความสำคัญกับการวางแผนการเรียนรู้นะคะ โดยว่าจะต้องมีข้อมูลของปัญหาคืออะไร มีการวิเคราะห์หาข้อมูลสาเหตุของปัญหานั้นๆ แล้วก็เอามาวางแผน ในส่วนของแผนก็จะต้องระบุให้ชัดเจนว่า เป้าหมายที่ต้องการจะพัฒนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นคือใคร วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนคืออะไร มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะทำก็คือว่ากิจกรรมที่จะให้เขา ได้ฝึกทักษะฝึกการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อปรับเปลี่ยน คืออะไรนะคะ สุดท้ายก็จะต้องมีวิธีการวัดค่ะว่าการเรียนรู้นั้นเกิดขึ้นหรือไม่มากน้อยอย่างไรนะคะ ซึ่งกระบวนการสุขศึกษาที่เรากล่าวถึงมานี้นะคะ ก็จะถูกนำมาระบุเป็นข้อกำหนดในมาตรฐานระบบบริการสุขภาพด้านสุขศึกษาและพฤติกรรมสุขภาพ ในหมวดที่1นะคะ การบริหารจัดการค่ะ ก็จะมีข้อกำหนดในเรื่องของนโยบายและบุคลากรตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ โดยในเรื่องของนโยบายด้านสุขศึกษา หรือนโยบายการสร้างเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลนะคะ กำหนดให้ว่านโยบายจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล และเกิดจากการมีส่วนร่วมของเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนข้อที่ 2 เรื่องของบุคลากรการดำเนินงานสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ กำหนดไว้ว่าต้องมีบุคลากรที่มีคุณสมบัติ และประสบการณ์ที่เหมาะสม เพียงพอ และก็มีการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องนะ ในโรงพยาบาลที่มีโครงสร้างของงานสุขศึกษาค่ะ ก็จะดูบุคลากรตามกรอบอัตรากำลังนะคะ แต่ในกรณีโรงพยาบาลขนาดเล็กที่ไม่มีโครงสร้างของงานสุขศึกษา ก็สามารถทำได้โดย มอบหมายงานเป็นในรูปแบบของคณะกรรมการหรือคณะทำงานสุขศึกษานะคะ โดยในคณะกรรมการนั้นอาจจะเป็นทีมสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา พฤติกรรมของโรงพยาบาล อาจจะมีเครือข่ายอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะคะ หมวดที่ 2 ในเรื่องของกระบวนการสุขศึกษานะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 กระบวนงานก็คือ กระบวนงานสุขศึกษาในกลุ่มที่ไม่ป่วยเพื่อสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน และกระบวนงานสุขศึกษาในกลุ่มป่วยเพื่อ ส่งเสริมการจัดการตนเองในผู้ป่วยและญาติ 2 กระบวนงานนี้เราก็จะเอา กระบวนการสุขศึกษาที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้นะคะ เข้ามาเป็นข้อกำหนด โดยจะ มุ่งเน้นไปที่ 4 หัวข้อหลักก็คือเรื่องของข้อมูล เรื่องของแผนงาน แล้วก็ การวางแผนนะคะ แล้วก็เรื่องของการจัดกิจกรรมและประเมินผล ในเรื่องของข้อมูลพฤติกรรมสุขภาพและหรือข้อมูลความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะ ก็จะกำหนดให้ข้อมูลต้องมีข้อมูลพฤติกรรมสุขภาพ และหรือข้อมูลความรอบรู้ด้านสุขภาพที่สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพที่สำคัญของโรงพยาบาล และก็ต้อง มีการนำมาวิเคราะห์ก็จะได้เป็นข้อมูลปัจจัยสาเหตุพฤติกรรมสุขภาพที่สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพสำคัญในข้อที่ 1 นะคะ แล้วก็ต้องมีการนำข้อมูล2ส่วนนี้ไปใช้ในการวางแผนงานสุขศึกษาต่อไปนะคะ ในส่วนที่2นะคะเป็นเรื่องของแผนงานและโครงการ หรือโปรแกรมสุขศึกษา หรือแผนการจัดกิจกรรมสุขศึกษาเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ อันนี้เราก็จะเปิด เป็นชื่อกว้างๆไว้ เนื่องจากว่าแต่ละโรงพยาบาลอาจจะ ไม่ได้ทำเป็นแผนงาน ไม่ได้ทำเป็นโครงการ อาจจะทำเป็นแค่กิจกรรมหรือโปรแกรมปรับเปลี่ยนก็สามารถนำมาตอบตรงนี้ได้นะคะ โดยที่แผนงานหรือโครงการหรือโปรแกรมต่างๆที่กล่าวถึง จะต้อง มีวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดพฤติกรรม ที่สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพที่สำคัญของโรงพยาบาลนะคะ และต้องมีการออกแบบกิจกรรมหรือเลือกใช้สื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่สอดคล้องกับปัจจัยสาเหตุพฤติกรรมสุขภาพ และปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในเกณฑ์ข้อที่ 3 ของแผนงานนะคะ คือแผนงานและโครงการหรือโปรแกรมต่างๆนั้น จะต้องจัดทำโดยการมีส่วนร่วมของ สหวิชาชีพ ของคณะกรรมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเครือข่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็จะต้องมีแนวทางการประเมินผลการดำเนินงานสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ ที่ระบุตัวชี้วัดของการประเมิน มีเครื่องมือมีระยะเวลา แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายพร้อมกับผู้รับผิดชอบ ในข้อกำหนด ที่ 3 ของ กระบวนงานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมตามแผนงาน หรือโครงการหรือโปรแกรมสุขศึกษาที่เราได้สร้างขึ้นนะคะ โดยจะให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดกิจกรรม จะต้อง ใช้การมีส่วนร่วมเนาะ แล้วก็ต้องจัดกิจกรรมได้ครบตามแผนงานที่วางไว้นะคะ ใช้การมีส่วนร่วมของเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นถ้าเป็น ในกลุ่มคนป่วย ก็ต้องการมีส่วนร่วมของผู้ป่วยและญาติ เครือข่ายชมรมอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนั้นๆในโรงพยาบาล หรือนอกโรงพยาบาลก็ได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มไม่ป่วยอาจจะเป็นเครือข่าย ทางชุมชน เครือข่ายครู หรือว่าชมรม ผู้สูงอายุในชุมชนเหล่านี้เป็นต้นนะคะ และ ในส่วนของการจัดกิจกรรมก็จะกำหนดไว้ว่าต้องมีการสนับสนุนเสริมพลังให้กับภาคีเครือข่ายที่เรา ให้มามีส่วนร่วมในการดำเนินงานนะคะ สุดท้ายของกระบวนการก็คือการประเมินและรายงานผลเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อกำหนดนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นว่า สามารถประเมินกิจกรรมกระบวนการระหว่าง ดำเนินโครงการ หรือประเมินตามวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่ตั้งไว้เมื่อสิ้นสุดโครงการนะคะ ต้องมีผลการประเมินแล้วก็มีการรายงานผลเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ในหมวดที่ 3 นะคะ ข้อกำหนดของมาตรฐานเรื่องผลลัพธ์ การดำเนินงานสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ ระบุข้อกำหนดไว้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่ผ่านกระบวนงานสุขศึกษา มีพฤติกรรมสุขภาพ หรือความรอบรู้ทาง ด้านสุขภาพในปัญหาสุขภาพที่สำคัญเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านกระบวนการสุขศึกษา มีภาวะสุขภาพ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ต้องมีการเฝ้าระวังและก็การนำผลเฝ้าระวังไปใช้ประโยชน์ เช่น ใช้ในการปรับกิจกรรมในแผนงานโครงการ หรือใช้ในการสื่อสารความเสี่ยง หรือจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย ตามภารกิจของโรงพยาบาลนะคะ ในส่วนของผลลัพธ์ยังมีข้อกำหนดเรื่องของงานวิจัย หรือนวัตกรรม หรือต้นแบบ หรือผลงานเด่นที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน ภายใต้ปัญหาสุขภาพที่สำคัญตามภารกิจของโรงพยาบาล และอันสุดท้ายที่จะวัดก็คือเรื่องของความพึงพอใจต่อกระบวนการสุขศึกษาตามแผนงานโครงการนะคะ หลังจากที่ เราทำความรู้จักกับมาตรฐานไปบ้างแล้ว การพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานต้องทำยังไง นะคะ ในสถานการณ์ที่ช่วงนี้มีโรคระบาดของโควิด -19 การลงพื้นที่เพื่อส่งเสริมทำความเข้าใจหรือว่าการลงไปประเมิน อาจจะทำได้ยากนะคะ ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงได้พัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้ในการประเมินตนเองขึ้น เพื่อให้ทางทุกโรงพยาบาลสะดวกในการพัฒนานะคะ โปรแกรม ประเมินตนเองนั้นใช้ชื่อว่าโปรแกรม HS4 นะคะ พอเราศึกษามาตรฐานเสร็จปุ๊บทางโรงพยาบาลก็ ให้ประเมินตนเองตามมาตรฐานในโปรแกรม HS4 ก่อน ซึ่งโปรแกรมนี้จะสามารถใช้ได้ประมาณเดือนมีนาคม เป็นต้นไปนะคะ การประเมินตนเองนี่เราก็จะประเมินเพื่อให้รู้ว่าเรามี แกปของการทำงานอยู่ตรงไหน ตรงไหนที่เรายัง มีส่วนขาดอยู่ ก็จะเพื่อที่จะนำมาพัฒนาแล้วก็ปิดแกปตรงนั้นนะคะ หลังจากที่ประเมินตนเองเสร็จแล้ว ก็ให้นำผลการประเมินตนเองนั้นมาดำเนินการเพิ่มเติม ในส่วนที่ขาดตามกระบวนการที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อดำเนินการเสร็จก็สามารถเข้าไปประเมินตนเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเติม ส่วนที่เราพัฒนาเพิ่มขึ้นเข้าไปในโปรแกรม HS4 พร้อมแนบหลักฐานประกอบนะคะ เพื่อที่จะให้กรรมการประเมินระดับเขตเข้ามาประเมินผ่านโปรแกรม HS4 อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือน กรกฎาคม หลังจากนั้นก็จะมีการรับรองผลการประเมินมาตรฐานระบบบริการสุขภาพโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะพัฒนา เราต้องทำยังไง ก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นคร่าวๆเพื่อให้ เห็นภาพนะคะว่า เราก็ต้องเริ่มจากปัญหาสุขภาพที่สำคัญของพื้นที่ ทีนี้ปัญหา สาธารณสุขหรือปัญหาสุขภาพในพื้นที่ก็มีอยู่มากมายเยอะแยะไปหมดเลยทุกโรคในโรงพยาบาลเต็มไปหมดเลยเราจะทำยังไง ต้องประเมินทั้งหมดไหมเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะเราก็แนะนำว่าให้ท่านเลือกมา1ปัญหาค่ะ เลือกมา1ปัญหาที่สามารถดำเนินการได้ครบถ้วนตามกระบวนงานสุขศึกษาทั้งในกลุ่มที่ไม่ป่วยแล้วก็กลุ่มป่วยนะคะ เมื่อเลือกปัญหานั้นมาแล้ว ก็ดำเนินการ จัดทำข้อมูลคือต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็ปัจจัยสาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยงนั้นๆเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จท่านก็นำมาวางแผนแล้วก็ออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสม ดำเนินงานตามแผนแล้วก็ประเมินผลพร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงาน ทีนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเช่น <coughs> ทำไมต้องแยกกลุ่มป่วยทำไม กลุ่มป่วยกับกลุ่มไม่ป่วยออกจากกัน ทำไมต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแยะ เพราะว่า ในแต่ละกลุ่มเป้าหมายในแต่ละ พื้นที่ พฤติกรรมหรือว่าปัจจัยสาเหตุพฤติกรรมจะแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าโรค ปัญหาสุขภาพคือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเราก็รู้ว่าถ้ามาวิเคราะห์กันจริงๆจังๆแล้วพฤติกรรมเสี่ยงหลักๆก็จะมีอยู่2อันก็คือเรื่องของ พฤติกรรมการบริโภค กับพฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ ในเรื่องของการกินค่ะ กินคนที่ ปัญหาของการกินในคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือกลุ่มเสี่ยง ก็คือกินไม่ถูกเนาะบางคนก็อาจจะบริโภคน้ำตาล มากเกินไป อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมหลักๆแต่ในแต่ละพื้นที่ที่เรา จำเป็นต้องใช้วิธีการวิเคราะห์เนื่องจากว่าในแต่ละพื้นที่มันก็แตกต่างกัน อย่างเช่นทางเหนือเขากินหวานหวานจากอะไร ทางใต้เขากินหวานกินมันหวานมันจากอะไรถ้ากลุ่มอายุที่แตกต่าง การกินหวานมากเกินไป ของที่เขากินนะคะก็แตกต่างกันอย่างเช่นในกลุ่มเด็กๆอาจจะเป็นพวก น้ำอัดลมเนาะ หรือว่าชาไข่มุกหรืออะไรที่มีป๊อปอัพอะไรที่เด็กๆกำลังคิดกันตอนนี้นะคะ แต่ในขณะที่ถ้าเป็นคนสูงอายุ ก็อาจจะเป็นพวกขนมหวาน ขนมที่มีกะทิหรือว่าเป็นแกงกะทิตามที่เขาคุ้นชิน แม้แต่ลักษณะของภูมิภาคก็ต่างกันนะคะอย่างทางใต้ เขาก็จะชอบกินแกงกะทิ เกือบทุกมื้อทุกแกงของเขาก็จะมีกะทิมันๆนะคะนี่อันนี้จะแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า พฤติกรรมเรื่องการกินพฤติกรรมเดียวกันเนี่ยค่ะ กลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันมันก็จะมีความแตกต่างเหล่านี้อยู่ ซึ่งถ้าเราสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้ การนำมาวางแผนเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็จะทำให้เราสามารถออกแบบกิจกรรม แล้วก็วิธีการได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย สมมุติว่าเขาออกกำลังกายน้อย ทีนี้ในกลุ่มของกลุ่มที่ไม่ป่วยกับกลุ่มที่ป่วยเป็นเบาหวาน พอเรามาออกแบบวิธีการออกกำลังกายก็จะแตกต่างกัน คือในกลุ่มที่ไม่ป่วยเขาอาจจะสามารถออกกำลังกายได้ตาม แพทเทิร์นเลย ก็คือต้องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา 5 วันก็ตามหลักการเลยนะคะ ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ป่วยเป็นเบาหวาน ถ้าออกแบบนั้นปัญหาก็คืออาจจะทำให้เกิดน้ำตาลต่ำ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราจะต้องรู้ว่าเขากินยาอะไร เขามีข้อจำกัดอะไรในการที่เราจะมาออกแบบกิจกรรม การออกแบบกิจกรรมออกกำลังกายให้คนที่เป็นโรคเบาหวาน อาจจะเป็นว่าต้องมีการกินอาหารว่างก่อนออกกำลังกายเพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ระยะเวลาอาจจะเป็นแค่ช่วง 30-45 นาที ไม่ควรเกินนี้ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ แต่ถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะ ซึ่งในพื้นที่คาดเราเชื่อว่ามีกิจกรรมดีๆที่ทุกท่านทำแล้วก็ออกแบบมาอย่างเหมาะสมมากมายนะคะ เราก็จะได้ใช้การประเมินนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ทีนี้ตามที่เรียนเบื้องต้นไว้ว่าให้เลือกมาหนึ่งปัญหาทั้งกลุ่มป่วยและกลุ่มไม่ป่วย เพื่อที่จะให้เห็นความเชื่อมโยงว่าถ้ากลุ่มที่ยังไม่ป่วยในโรคเดียวกัน เราส่งเสริมเขาอย่างไรเพื่อไม่ให้เขากลายเป็นกลุ่มป่วย ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ป่วยไปแล้วในโรคเดียวกันนี้ เราส่งเสริมเขาอย่างไรเพื่อให้เขาดูแลตัวเองได้ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน ทีนี้ก็จะมีปัญหาอีกว่าบางโรงพยาบาลบอกว่าในกลุ่มป่วยอีกโรคนึง กลุ่มไม่ป่วยอีกโรคนึงได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่ทางท่านวิเคราะห์มาว่าในกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มปัญหาสุขภาพของเขาคืออะไร เพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนละโรคท่านก็ต้องจัดทำสรุปการทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็น2โรคแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้ <coughs> สุดท้ายแล้วก็จะมีคำถามว่าเมื่อทำมาตรฐานสุขศึกษาแล้วได้อะไร ถ้าเราพัฒนาการบริการสุขศึกษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบ ผลลัพธ์ที่จะเกิดกับประชาชนก็คือในกลุ่มที่ยังไม่ป่วยนะคะ ประชาชนก็จะสามารถ ทำพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญและจำเป็นต่อการมีสุขภาพดีของตนเองได้ ในขณะที่กลุ่มที่ป่วยไปแล้ว ก็จะได้รับข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้อง ได้รับการฝึกทักษะ ที่สำคัญและจำเป็นทำให้เขายอมรับการเจ็บป่วย แล้วก็ยอมรับการรักษานั้น ก็จะได้รับการรักษาที่รวดเร็วและเหมาะสมเนาะ แล้วก็จะมีพฤติกรรมที่ถูกต้องช่วยชะลอไม่ให้เกิดความรุนแรงของโรค แล้วก็ลดภาวะเสี่ยง ขอโทษค่ะ ลดภาวะแทรกซ้อน ที่ป้องกันได้นะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็จะมีเกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความมั่นใจในการให้บริการนะคะ สุดท้ายก็จะส่งผลถึงประเทศในระบบบริการสุขภาพ เมื่อประชาชนสามารถ ดูแลแล้วก็จัดการสุขภาพตนเองได้ในระดับหนึ่ง ก็จะลดความแออัดในโรงพยาบาลลง ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เกิดวัฒนธรรมการเรียนรู้ระหว่างผู้ป่วยและญาติกับเจ้าหน้าที่นะคะ มีปฏิสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ